สวัสดีครับ วิดีโอสอนใช้งาน Odoo Portal นะครับ เมื่อ 2 คลิปที่ผ่านมานะครับ เป็นการขายผ่าน POS นะครับ และการจ่ายเงิน เมื่อเราทำการจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องการที่จะปิด POS นะครับ ซึ่งการปิด POS เนี่ยเราต้องมั่นใจก่อนนะครับ ว่าเรามีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อที่จะบันทึกรายงานต่างๆที่เกิดขึ้น รายงานการขาย รายงานขบวนการขายหรือว่า transaction ในการขายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะลงเข้าสู่ระบบนะครับ ต้องมั่นใจก่อนนะครับว่ามีสัญญาณ Wi-Fi จากนั้นเราก็กด close ตรงนี้นะครับทำการ close ตัวหน้าจอ POS ไปเพื่อกลับไปสู่ระบบหลังบ้านนะครับ เมื่อกลับมาสู่หลังบ้านเนี่ย ระบบจะถามอีกครั้งหนึ่งว่าคุณต้องการรีซูมกลับไปหน้าเมื่อตะกี้นี้ไหม เข้าไปทำการขาย POS อีกครั้งหนึ่ง หรือว่าจะกด close ไปเลย กด close ในที่นี้ก็หมายถึงว่าจะทำการลงบันทึกบัญชีนะครับ อย่างแล้วก็ตัดสต็อกทั้งหมดที่ขายออกมานะครับ ซึ่งผมก็ทำการ close ตอนนี้แหละ จากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบทั้งหมดก็คือวันนี้ขายทั้งหมดด้วย journal นี้นะครับ starting balance เนี่ยเป็น0แต่ว่า transaction ที่ผมเกิดขึ้นน่ะทั้งหมด 26,000 27,600 นะครับ ทุกหมวดถูกต้องรายการสินค้าถูกต้องนะครับทำการ validate and post entry ทำการถ้ากดปุ่มนี้ก็คือลงบัญชีและตัดสต็อกทันทีนะครับเอามั่นใจจากนั้นก็กดลงบัญชีและตัดสต็อกโอเค status ของผมเป็น close and post ไปแล้ว ผมก็สามารถที่จะไปเช็ครายการการขายได้นะครับ ก็คือผมจะเข้าไปที่ stock นะครับ แล้วก็ดูที่ inventory valuation อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นผมก็เห็นสต็อกของผมนะครับ ถูกติดลบไป เนื่องจากว่าเมื่อก่อนการขายเนี่ย iPhone 7 32 กิกเนี่ยอาจจะไม่มีในสต็อกนะครับ อาจจะเป็นศูนย์อยู่เป็นต้นนะครับ ได้ถูกขายไปแล้ว แล้วก็เคส iPhone 6 ผมถูกขายไปทั้งหมด 5 อันนะครับ ตอนนี้เหลือ 15 แล้วครับ ก็เป็นรูปแบบการขายผ่าน POS นะครับ ที่จะตัดสต็อกก็ต่อเมื่อเรา close ตัว POS ไปและทำการกดคลิก validate and post entry นะครับก็ทำการลงบัญชี เราก็จะเห็นในการลงบัญชีที่ journal entry เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับมาจาก post คลิก miscellaneous ออกนะครับ ก็จะปรากฏรายการขายให้กับบริษัทขายดีมาก ครับเป็นเงินทั้งหมด 26,100 นะครับตามรายการที่เราขายนะครับ มีทั้งภาษี แล้วก็เรื่องของเงินด้วย ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ